อ่า อ่าอ่า จัดไป นี่ก็เป็นลวดลาย พระเจ้าโศกมหาราชเนี่ยจะจะไม่ไม่ทำพุทธรูปครับไม่ทำพุทธรูป อันนั้นก็จะเป็นลวดลายต่างๆพระพุทธรูปในสมัยพระเจ้าโศกไม่มี ดังนั้นเวลาที่พระเจ้าโศกมหาราช กับพระอรหันต์ อยากจะเห็นพระพุทธเจ้าก็ให้พญามาร เนรมิตให้ดูแต่ว่า ก็มีข้อแม้ว่าห้ามกราบครับแต่ว่าพอเนรมิตขึ้นมาก็ทำให้ พระอรหันต์ก็อดใจไม่ได้ก็เลยกราบมารก็เลยสะดุ้ง จึงเป็นพระมางพระปาง
พระมารปางสะดุ้ง
ปางสะดุ้งหรือว่าพระตกใจนะฮะแต่มีพระปางหนึ่งโหดกว่านี้ พระปางไม่ได้ฉันข้าวต้องถามหลวงพ่ออุดร